สวรรค์บนโลก เคล็ดลับง่ายๆเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นสู่มิติที่ 5 การใช้ชีวิตในแนวร่วม เมื่อเราเปลี่ยนไปสู่ความถี่มิติที่สูงขึ้นการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับจุดประสงค์และสัญชาตญาณของจิตวิญญาณของเราก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นนี่หมายถึงการปฏิบัติตามคำแนะนำจากภายในของเรามากกว่าความคิดหรืออัตตา เมื่อเราอยู่ในแนวเดียวกันเราก็จะปรับตัวให้เข้ากับตัวตนที่สูงส่งของเราและข้อความที่มันส่งถึงเราอย่างต่อเนื่องสิ่งนี้ทำให้จังหวะเวลาและความบังเอิญของพระเจ้าไหลลื่นถ้าเรารู้สึกว่าได้รับเรียกให้ลงมือปฏิบัติที่ได้รับการดลใจจักรวาลจะสนับสนุนเราแต่ถ้าเราพยายามบังคับสิ่งต่างๆจากอัตตาของเรากระแสก็จะพังทลายลง การดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องหมายถึงการถอยห่างจากการคิดบนพื้นฐานความกลัวและไปสู่ความไว้วางใจเมื่อเราละทิ้งวาระการควบคุมเราก็เปิดรับการเป็นตัวกลางให้จิตวิญญาณทำงานผ่านเรางานของเราขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณมากกว่าขับเคลื่อนด้วยอัตตาทุกสิ่งที่เราทำมาจากความจริงภายในของเรา หากต้องการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกันจงใช้ความพยายามอย่างมีสติในการรับฟังก่อนตัดสินใจเช็คอินด้วยสัญชาตญาณของคุณบ่อยๆค้นหาสัญญาณความบังเอิญและสัญลักษณ์เพื่อยืนยันว่าคุณมาถูกทางจงเต็มใจเปลี่ยนเส้นทางหากจิตวิญญาณของคุณดันคุณไปในทิศทางใหม่ เมื่อสอดคล้องกันความคิดคำพูดและการกระทำของคุณจะรู้สึกสงบและสอดคล้องกันคุณจะได้สัมผัสกับความชัดเจนความกระตือรือร้นแรงจูงใจและจุดประสงค์ที่มากขึ้นประตูจะเปิดออกในขณะที่สิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็นหายไปชีวิตของคุณจะรู้สึกมหัศจรรย์ลื่นไหลและได้รับการนำทางมากขึ้น น้อมรับความเป็นหนึ่งเดียวเราทุกคนเชื่อมต่อกันแม้ว่าเราอาจดูเหมือนแยกจากกันในรูปแบบทางกายภาพของเราแต่โดยแก่นแท้ของเราเราเป็นหนึ่งเดียวกันเราทุกคนต่างก็อยู่ในมหาสมุทรเดียวกันเป็นการแสดงออกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์เดียวกันเมื่อเราโอบรับความเป็นหนึ่งเดียวเราก็ก้าวข้ามภาพลวงตาของการแยกจากกัน เราจำได้ว่าเราทุกคนเป็นพี่น้องกันมีความหลากหลายแต่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแม้ว่าเราแต่ละคนมีการเดินทางของตัวเองแต่จิตวิญญาณของเราก็ยังเชื่อมโยงกันอย่างประณีตเมื่อเรามาจากสถานที่แห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็กระทำด้วยความเห็นอกเห็นใจเราเห็นความเป็นพระเจ้าร่วมกันของเรากับผู้อื่นแม้แต่ผู้ที่ดูเหมือนแตกต่างไปจากเรา การโอบกอดความเป็นหนึ่งเดียวทำให้เราต้องปลดปล่อยการพิพากษาและเห็นด้วยตาแห่งความรักเมื่อเราระลึกว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวเราจะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความมีน้ำใจความเห็นอกเห็นใจและความเคารพโดยธรรมชาติเราตระหนักดีว่าสิ่งที่เราทำกับคนอื่นเราทำกับตัวเองด้วยการทำร้ายผู้อื่นมีแต่จะก่อให้เกิดความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราเปลี่ยนไปสู่ความถี่มิติที่สูงขึ้นการรับรู้สายใยแห่งความสามัคคีที่ถักทอตลอดชีวิตก็จะง่ายขึ้นความเป็นคู่จางหายไปและความสมบูรณ์ก็ปรากฏเราเข้าใจว่าตนเองเป็นแง่มุมของเพชรอันเดียวกันซึ่งแต่ละด้านสะท้อนแสงในลักษณะเฉพาะของเราเองเราเฉลิมฉลองความแตกต่างโดยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เพิ่มความสวยงามและความสมบูรณ์ให้กับส่วนรวม ยิ่งเราโอบกอดความเป็นหนึ่งเดียวสวรรค์ก็ยิ่งปรากฏบนโลกมากขึ้นเท่านั้นเมื่อเราตื่นรู้ถึงอัตลักษณ์ที่เรามีร่วมกันเราก็ร่วมสร้างโลกแห่งสันติภาพความปรองดองและความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคน การกระจายแสงเมื่อเราเปลี่ยนไปสู่ความถี่มิติที่สูงขึ้นสิ่งสำคัญคือเราต้องเผยแพร่ความรักและแสงสว่างให้กับผู้อื่นเมื่อเรายกระดับซึ่งกันและกันเราก็ยกระดับการสั่นสะเทือนโดยรวมของมนุษยชาติ เราต้องเป็นผู้นำเป็นตัวอย่างและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นในโลกค้นหาวิธีเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเพื่อสร้างความแตกต่างเชิงบวกส่งความคิดและคำอวยพรดีๆยิ้มให้คนแปลกหน้าอาสาหรือบริจาคให้กับโครงการที่สอดคล้องกับหัวใจของคุณกระทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แบ่งปันแสงสว่างของคุณด้วยการแผ่ความรักเปิดเผยการตัดสินหรือการรับรู้ถึงการแยกทางกันมองตัวเองและคนอื่นๆเป็นจิตวิญญาณที่สวยงามในการเดินทางให้เกียรติแก่แก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์ภายในทุกคนแม้แต่ผู้ที่เดินในความมืดพวกเขาต้องการแสงสว่างของคุณมากที่สุด ให้อภัยผู้อื่นและให้อภัยตัวเองและทิ้งความโกรธความกลัวหรือความอิจฉาแรงสั่นสะเทือนระดับล่างเหล่านี้ไม่สามารถมีอยู่ในมิติที่สูงกว่าได้ ยืนยันว่าเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันมีความเชื่อมโยงกันด้วยความปรารถนาที่จะมีสันติภาพร่วมกันยกระดับความคิดของคุณและจินตนาการถึงผลลัพธ์สูงสุดสำหรับมนุษยชาติรักษาศรัทธาในการตื่นตัวโดยรวมของเรา พลังงานแห่งความรักของคุณทำให้เกิดแรงกระเพื่อมไปทั่วจิตสำนึกที่มีร่วมกันของเราการกระทำเชิงบวกทุกอย่างช่วยให้ผู้อื่นได้ฉายแสงของพวกเขาเช่นกันดวงวิญญาณอันรุ่งโรจน์ของเราจะฝ่าฟันเงามืดไปด้วยกัน บทสรุปในขณะที่เราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมิติอันยิ่งใหญ่นี้ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเปิดรับพลังงานและศักยภาพที่สูงขึ้นที่มีอยู่การเปลี่ยนไปใช้มิติที่5นี้มอบโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนแก่มนุษยชาติในการร่วมสร้างโลกแห่งสันติภาพความปรองดองและความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคน เราต้องละทิ้งรูปแบบการสั่นความคิดและพฤติกรรมที่ต่ำลงเพื่อให้สอดคล้องกับจิตสำนึก5มิติอย่างเต็มที่สิ่งนี้ต้องอาศัยการทำงานภายในอย่างลึกซึ้งเพื่อแปลงเงาและยอมรับความเป็นตัวตนทั้งหมดของเราเมื่อเราเคลียร์ทุ่งพลังงานของเราเราก็ช่วยยกระดับส่วนรวมตามลำดับ ถึงเวลาแล้วที่จะกระจายแสงสว่างและความรักให้กับทุกสิ่งที่เราพบเจอการดำเนินชีวิตตามความจริงสูงสุดของเราช่วยให้เราสามารถให้บริการได้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญบนโลกนี้เรากำลังปูทางให้คนรุ่นต่อๆไปที่จะรู้จักแต่อาณาจักรแห่งการดำรงอยู่ในมิติที่สูงกว่าเท่านั้น ด้วยการปฏิบัติทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลและส่วนรวมของเราเราสามารถยึดเหนี่ยวและยึดพลังงาน 5D เหล่านี้ไว้ในระนาบทางกายภาพได้ด้วยการรวมจิตสำนึกเป็นหนึ่งเดียวและเปิดใช้งานความถี่ของความรักอันศักดิ์สิทธิ์เรามั่นใจว่าสวรรค์จะปรากฏที่นี่และเดี๋ยวนี้ อนาคตของเราสดใสและไร้ขีดจำกัดเรามาร่วมกันสร้างสรรค์กันเถอะ เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์